คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง วันวานเมื่อหันไปมอง สาความมุนมองเรียงรายตามทาง
น้าหนวดทำอะไรคะ
ตอนนี้แหละครับ
ค่ะ
กำลังไล่จับผีเสื้ออยู่มั้งครับ
<laughs> โอ้ยถามดีๆ
ก็ถามพี่นี่
เอาจริงจัง เอาจริงจังค่ะ
ตอนนี้กำลังตัดกิ่งหม่อนครับผม
ค่ะ โอ้
ตัดละ
ตัดแล้วแบบนี้ก็คือตัดแล้วใช่ไหมคะ ตั้งใจทำผลเหรอคะ
โกะนี่บ้านโกะเขาทำผลกันแบบนี้เลย
เอาไม่รู้เอาไม่รู้
พูดซะขนาดนี้ อันนี้คือเรื่องของเรื่องมันมีคุณพี่ท่านหนึ่งอ่ะแกพี่แกอยากได้กิ่งเอาไปชำนะครับ
อ๋อ ค่ะ
วันนี้ผมต้องตัดให้พี่เขาพันกิ่งนี่
ว้าว
นะครับ แล้วทีเนี้ยพอดีมันช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนไงช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงที่
ค่ะ
อ่า เราไม่ค่อยทำผลกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่ารสชาติของผลเนี่ยมัน
มัน drop ลง
มัน มันถามว่า drop ไหมมันก็ไม่ drop หรอกแต่ว่าถ้าถ้าฝนไม่ตกนะคือ สมมติว่ามันติดผลอยู่
ค่ะ
ถ้าสมมติแดดออกแบบนี้แล้วผลแห้งเนี่ย รสชาติก็อร่อยอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าฝนตกตลอดเนี่ยก็ อ่า มันจะไม่เหมาะกับการ
อืม
กินหม่อนหม่อนเราต้องผลแห้งๆมันจะอร่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็เราก็ไม่ค่อยแนะไอ้ไม่ค่อยนิยมทำผลกันในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เลยพอดีเลยเข้าจังหวะนะครับ ตัดกิ่งให้คุณพี่แกเอาไปชำพี่แกไปชำ
สั่งกิ่งชำมาสรุปแล้วคือตัดไป ตามออเดอร์
ตัดไป ใช่แล้วทีเนี้ยช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะ
ค่ะ
แป๊บเดียว เดี๋ยวก็พุ่งขึ้นมาใหม่เราจะได้ยอดใหม่ที่สวยอีกเนี่ย
ว้า
อ่านะฮะทีนี้พอหมดฝนแล้วเราก็สามารถที่จะทำผลได้
ว งดน้ำทำผลได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการตัดกิ่งเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะการตัดกิ่งของหม่อนไม่ใช่เฉพาะหม่อนไม้ทุกชนิดแม้แต่มะเดื่อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าการตัดเนี่ยก็คือทำให้เขาเนี่ยได้แตกกิ่งหัวใหม่
อืม
มันเหมือนกับการแต่งสาวเขา และที่สำคัญก็คือการตัดกิ่งเนี่ยทำให้โคนของเขาเนี่ยขยายใหญ่ด้วย
ค่ะ โอ
อ่านะฮะ
้
นั่นแหละวันนี้น้าหนวดก็เลยตัดนะครับเห็นหลายคนก็ถามเรื่องหม่อนมานะครับว่า ช่วงนี้ถ้าเราจะตัดกิ่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าต้นแข็งแรงแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะตัดเลยนะครับตัดเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมาให้เราแบบสวยงามเลยแต่ตอนนี้น้าหนวดก็ขออนุญาตตัดก่อนนะ
โอเค หนึ่งพันกิ่งเนาะน้าหนวดวันนี้
พันกิ่งครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
พันกิ่งหรือว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจจะเอาไปชำนะคือเราชำเล่นๆไม่ได้หม่อนน่ะเราชำเสร็จปุ๊บพอเป็นต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราได้ต้นแล้วเนี่ยทีนี้เราก็ปลูกหม่อน
ค่ะ
แบบว่าเป็นหม่อนพื้นบ้านหม่อนเชียงใหม่หรือหม่อนกำแพงแสนบุรีรัมย์แบบเนี้ยแล้วเราค่อยตัดกิ่งพวกนั้นอ่ะแล้วก็เอากิ่งจากต้นที่เราชำเนี่ยมาเสียบใส่พวกนั้น
อื
นะครับเราก็จะได้ระบบรากที่แข็งแรงเข้าไปอีก
ม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการการทำพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็คือเราก็ต้อง เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรทำทำคือพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
ใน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 สิ่งที่เราแบบเราก็เรียนรู้จากต้นไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็ลองลองทำกันดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ได้มาขายกิ่งนะบอกก่อน
ค่ะ
แต่ว่าให้รู้ว่าเราตัดกิ่ง แต่ว่า อ่าไม่ได้มาขายกิ่ง แต่ถ้าใครซื้อก็ขาย
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันคือ อาชีพ
อาชีพเลี้ยงครอบครัวของน้าหนวดนะคะ
ใน เลี้ยงครอบครัวของน้าหนวดนะครับ
โอ
วันนี้ก็
้
วันนี้ก็ขายได้ขายนางกวักไปต้นสองต้นเมื่อวานก็ขายนางกวักนะครับ เราไม่มีเงินเดือนเหมือนคนอื่นเขา
ค่ะใช่ เราต้องขยัน
แต่ แต่ต่อให้เราไม่มีเงินเดือน เราไม่มีเงินดาวนะไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามแต่นะครับ เราไม่รอ
อืม
เราไม่รอ ให้เงินมันวิ่งมาหาเรา
ค่ะ
เราทำงานเราขยันทำในงานของเราเนี่ย งานอะไรที่เราทำอยู่เราทำให้เต็มที่เราทำมันให้ดีที่สุด นะครับ ไม่ต้องรอใคร เอาพูดตรงๆไม่จำเป็นต้องไปรอรัฐบาล <laughs> ใช่ไหมฮะ
ใช่อาชีพไหนก็ตามถ้าขยันก็สบายๆเนาะ
เราต้อง สบายๆฮะ
เลี้ยงครอบครัวได้สบายนี่น้าหนวดก็ลูกดกใช่ไหมคะได้ข่าวสามคน
ดก สามฮะ
เลี้ยงด้วยอาชีพเกษตรกรล้วนๆตอนนี้
เกษตรอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเลยผมอะตอนนี้ไม่มีอย่างอื่นนะฮะไม่ใช่เฉพาะลูก
ค่ะ
พ่อแม่ด้วย
ก็ได้ส่งเสียไปที่พ่อแม่ด้วยนะคะจากการทำสวน
ใช่ใช่ครับพ่อแม่เพราะว่าที่พ่อแม่ก็ไม่มีใครมีแต่ผมคนเดียว
ก็ทำแบบพอเพียงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่
ทำตามกำลังของตัวเอง
ทำตามกำลังตัวเอง
ไม่เล็กไม่ใหญ่
ไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่จ้างนะก็
ค่ะ
ไม่จ้างใครเลย
<laughs> ไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่จ้างบริหารจัดการเวลาเอาเองนะคะ
ใช่ใช่ฮะตอนนี้น้าหนวดก็ทำข้างล่างด้วยอย่างที่พี่เห็นที่ขุดนานะฮะมาสร้างสวน
ค่ะ อ่า
ข้างหลังผมก็ปลูกไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังปลูกไม่หมดเพราะยังเอาจะเอาหม่อนไปลงอีกแล้วก็จะมีพวกกล้วยพวกพืชผักต่างๆนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ ผสมผสานกันไป
ใช่เราต้องทำผสมผสานคือพืชเนี่ยบางทีเนี่ยเหมือนคนที่เขาเขาได้พืชจากเราไป
ค่ะ
นะครับแล้วทีนี้เขาปลูกเขาปลูกแล้วเขารู้สึกมีความสุขกับพืชที่เขาได้ไปจากเรา
ค่ะ อ่าใช่
วันนี้ เขาก็จะถามอีกว่า น้องมีอันนั้นไหม
ค่ะ
น้องมีอันนี้ไหมพี่ไปได้ยินมา
ค่ะ
เห็นเราปลูกอะไรเขาก็อยากปลูกเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ใช่ของน้าหนวดนี่ก็มีมีอย่างละเล็กละน้อย
อย่างเล็กน้อยครับ
หม่อนหนึ่งแปลง มะเดื่อหนึ่งแปลง
ใช่ครับ
มีแบล็คเบอร์รี่อีกหนึ่งแปลง
ใช่ฮะมีแถวหนึ่งไม่ใช่แปลงนะฮะ
แล้วก็ยังมี ไม้ประดับอีกหนึ่งแปลง
ใช่ใช่อันนั้น
แล้วก็ต่อไปจะมีไม้ยืนต้นอีก
จะมีไม้ยืนต้นตอนนี้น้าหนวดปลูกตะเคียนเนี่ยแถวนั้นก็เห็นคุณเห็นตะเคียนไหมคุณโกะใช่ผมปลูกตะเคียนไหมข้างๆนี้ผมก็เอาตะเคียนมาลงแล้ว
<laughs> เห็นค่ะเห็นเห็น อ่า
ข้างหลังตรงนั้นก็เป็นยางนาเราก็จะมีเห็ด
ค่ะ อ่า
ต่อไปใครมาเที่ยวที่น้าหนวด
มีร่มเงา
ก็จะได้นั่งร่มสบายๆไม่จำเป็นต้องมาซื้อของ
ใช่ ค่ะ
หมายถึงมา
พักผ่อน
มันนั่งเนี่ยเออมันนั่งเฉยๆนั่งแล้วรับออกซิเจนเนี่ย
ออกซิเจนอ่า
เออมานั่งรับออกซิเจนเนี่ย เชื่อไหมว่าไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะ
ที่ที่เราอยู่แล้วมีความสุขก็คือที่ที่นั่งแล้วมันมีสีเขียวแล้วผ่อนคลายจากธรรมชาติ
สงบเย็น
ใช่มีสีเขียวจากธรรมชาติ มีน้ำ
ค่ะ
มีน้ำมีต้นไม้แค่นี้เราทำให้คุณรู้คุณรู้สึกสบายนะ
มีเสียงนกเสียงกา
มันมาเองนะนะฮะถ้าถ้าเสียงนกเสียงกาที่เราได้ยินกันแบบนี้ไม่ไม่ไหว
อื ม
ต้องต้องเสียงจากธรรมชาติ
เสียงนกธรรมชาติมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ
เสียง ใช่ ใช่ฮะ
อย่างต้นนี้แต่ก่อนก็นกกรงหัวจุกทำรังนะคะ
ทำรังครับผมนั่นหนวดไม่ได้ทำคลิปเสียดายเสียดาย
น้าหนวดทำคลิปสั้นๆเอาไว้อยู่
เป็นคลิปสั้น
ค่อยไปตามหาดูได้นะคะ ตอนนี้นกก็แข็งแรงไปแล้วนะคะบินไปแล้ว
ไปแล้วฮะได้มาสามตัวแล้วนกกรงหัวจุกน่ะ
น่ารักมากน้าหนวดคุยด้วยทุกวัน
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเขาก็พากันมาทำทำรังทำครอบครัวที่ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ
มามาเดี๋ยวเขามาเรื่อยๆครับ นี่ทุกเช้าเนี่ยเขาก็มากินมะเดื่อเขาก็มากินหม่อนถ้าหม่อนติดผลก็มากินหม่อนมะเดื่อ ผลไหนที่เราห่อเขาก็ไม่กิน
ใช่
ผลไหนที่เราไม่ห่อเขาก็กินนะ
แบ่งปันกันไปนะคะ อยากกินผลไหนก็ไปห่อผลนั้น
ใช่ใช่ มันจะเป็นความสุข
เหมือนเหมือนบางทีผลไม้ที่ที่ส่งห้างส่งร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบคัดเกรดให้มันเท่าๆกันหมดอะนะหนวด
ใช่ใช่
แต่บางทีผลที่มันไม่เล็กไม่ใหญ่หรือว่ามันไม่ได้มาตรฐานก็ต้องถูกโละทิ้ง แต่ที่นี่เราไม่ทิ้ง
ใช่
เราเปิดโอกาสให้นกกิน
ใช่
นะคะ ก็จะเป็นการ ทำบุญทำทานโดยอัตโนมัติ แล้วก็ทำให้ไม่เสียของด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม
เนี่ยเราก็พยายาม ทำแบบนี้เราก็อยู่ให้ให้เราอยู่แบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดเพราะว่าต่อไปเนี่ย โลกมนุษย์เรามันจะยิ่งจะลำบาก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมนุษย์ กับมนุษย์เอง
ค่ะ
เรื่องของธรรมชาติภัยธรรมชาติอีก
อืม
เรื่องของความร้อนภัยพิบัติต่างๆพิษเรื่องของเศรษฐกิจเรื่อง เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เยอะมากต่อไปนะคะ วิกฤตการณ์โลกร้อนเอลนีโญเนี่ยจ่อเข้ามาแล้วนะคะจ่อเข้ามาแล้วหลายพื้นที่เนี่ย
ใช่
ทั้งๆที่หน้าฝนก็แห้งแล้งนะคะ
ใช่
มันเกิดจากเราเห็นแก่ตัวกันเยอะเกินไป เราเอาจากโลกเยอะเกินไป
ใช่
โลกก็เลยป่วย
ใช่ฮะใช่
โลกป่วยแล้วนะคะ ตอนนี้ใครช่วยเยียวยาปลูกต้นไม้รักษาให้โลกเราหายป่วยได้ก็ช่วยกันเนาะ
ช่วยช่วยกันครับคนละต้นสองต้น
อืม สารพิษสารเคมีงดได้ก็งด
งดครับ
งดซะนะคะ ตัดเอาเนาะย่าเนี่ยน้าหนวดตัดแป๊บเดียวได้ปุ๋ย
เนี่ยเมื่อวานตัดอะไรถามไปดูข้างหลัง
นี่ ได้ปุ๋ยแล้วนะคะนี่
เนี่ยแพ้ก็ตัดอันนี้เราเพิ่งตัดพอตรงนี้พอมันเริ่มล่มเนี่ยหญ้าก็ขึ้นมาช้า
ค่ะ ใช่
นะครับตรงนั้นก็เพิ่งตัดพอเราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยดูใบไม้ผมมีหนอนเนี่ย
ก็กลายเป็นปุ๋ย
เนี่ยหนอนเห็นไหม
เออเออเอาเอาพูดเรื่องการแบ่งปันให้น้องหนอนกิน
หนอนเนี่ยเขากินกับ ผมเชื่อว่านี่ก็เริ่มเริ่มไปแล้วฮะหมดแล้วนี่
ค่ะ
เนี่ยเริ่มไปแล้ว
ค่ะ
ตัวไหนไม่ไปถ้าอันไหนที่เราเห็นเราเราเราเด็ดได้เราก็เด็ดใบออกเลยให้เขาอยู่ในใบเราอย่าไปฆ่าเขา
ค่ะ
เนี่ยแล้วเขาก็อันนั้นนะ
เขาไปของเขาเอง
เขาไปเองพอถึงเวลาเขาไปเอง
เวลาโตขึ้นก็กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยบินไปเอง
ทุกทุกอย่างเนี่ยมัน มันเกิด
มันมีวัฏจักรของมัน
เกิดดับ
ใช่ ใช่ใช่
มันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ดับ
ใช่
ฮะ อย่างเดียวก็คือเราต้องรักษาต้นเขาไว้ส่วนพวกโรคราสนิมเอ่ยพวก
ค่ะ
หนอนเอ่ยเนี่ย
เป็นธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติเดี๋ยวเราก็ไป
อย่าไปคิดกังวลเกินไป
ถ้าเรากังวลเกินไปเราจะทุกข์
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอันไหนที่เราปล่อยได้เนี่ยเหมือนนั่นหนแต่ก่อนนะผมก็เด็ดนะพยายามคลี่ออกทีละตัวทีละตัว มันเยอะเหลือเกินอ่ะนะ
เออ มันไม่ใช่ทางแล้ว
เอามันเยอะเหลือเกินก็ลองปล่อยดูนะ
อ่า
พอปล่อยดูก็เราก็ดูว่าต้นไหนที่มันมันเยอะมากๆน่ะเราก็ คลี่ออกตัวที่เป็นยอดเฉยๆ
ค่ะ
ส่วนตัวเป็นใบก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ แค่นี้แล้วหลังจากนั้น
คือต่อไปใครมากินผลไม้ที่สวนน้าหนวดเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าปลอดสารพิษสารเคมี
ใช่ฮะ
ค่ะ
อย่าไปคิดอะไรมากร่างกายไอเราเราอยู่เนี่ยเราก็มีแค่ปัจจัยสี่เราก็อยู่ได้
ใช่ ใช่
แม้แต่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มโกะรู้ไหมกางเกงเนี่ยเรามองข้างหน้าอาจจะดูดี
ค่ะ
แต่พอมองข้างหลังปุ๊บเนี่ย
อ้า <laughs> เกงขาด <laughs> ใส่ได้
แต่ ใส่ได้อันนี้อันนี้คืออันนี้คือกางเกง
ข้างในก็เป็นกางเกงขาสั้น
อันนี้กางเกงขาสั้นไงฮะ
อันนี้ข้างนอกเป็นกางเกงคลุม
อันนี้เราเอามาคลุมเวลาเราตัดหญ้าเราตัดอะไรเราไม่จำเป็นต้องไปทิ้งก่อนไง
อ่า ใช่
เราเอามาคลุมเราเฉยๆเวลาใครเห็นโอ๊ยตายแล้วกางเกงขาดก็ยังเราใส่เราใส่
ใช่ เป็นกางเกงคลุม
ให้เรารู้ว่าเราใส่เพื่ออะไร
อืม
ต่อให้คนอื่นเขาไม่เข้าใจเราก็ไม่เป็นไรขอแค่เราเข้าใจก็พอ
ค่ะ อ่าโอเค
อ่าโอเค เดี๋ยวตัดต่อถ้าไล่แล้วเริ่มไล่บางไม้แล้วยาว
แต่ว่าเป็นคลิปที่ดีมีสาระนะคะก็
สาระใช่ไหม
ก็คืออยู่แบบนี้แหละ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้
เอาให้เลี้ยงครอบครัวได้โดยที่ไม่เบียดเบียนใคร
ค่ะ ไม่เบียดเบียนโอ้โห ใจตรงกันอะ
ไอ้สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เออ ค่ะ
ผมโชคดีผมได้เจอพระอาจารย์หลายหลายหลายท่านหลายหลายรูปที่
ค่ะ
แนะนำแต่สิ่งดีๆมาแล้วก็มีพระอาจารย์ท่านนึงอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็นมัสการพระอาจารย์ด้วยถ้าพระอาจารย์ดูอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ส่งเม็ด เมล็ดมาให้น้าหนวดเย่อะมากเลยตอนนี้น้าหนวดกำลังเพาะอยู่
ใช ค่ะ
นะครับผมก็ไม่เพาะเป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าผมพยายามเพาะผมไปดูอ่าเริ่มแบบจากที่ผลก็รีบๆนะฮะพอเริ่มเปล่งออกมาแล้วตอนนี้นะ
ค่ะ อืม
อ่าเริ่มเปล่งออกมาแล้วรอดเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะ จัดสรรแบ่งปันในการปลูกด้วยแล้วก็เหมือนที่พระอาจารย์บอกว่าให้เอาไปปลูกที่วัดด้วย
วันละสามต้น
ใช่ก็จะพยายามทำให้มันได้เยอะที่สุดเท่าเอาให้รอดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอันนี้ต้องนมัสการแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
สำหรับการสนับสนุนต้นไม้เราจะช่วยกันสร้างโลกนะครับเราจะช่วยกันทำให้โลกนี้ ร่มเย็นและน่าอยู่มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ด้วยสองมือของเรานะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อดทนฟังมาจนถึงตอนนี้ <laughs> นะครับและเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆนะหนวดจะมาแนะนำใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวคิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของท่าน นะครับก่อนจากการก็ฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการเล่นแปลนช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยทำสวนแล้วก็ช่อง เกษตรกรชาวบ้านวันนี้เราขอตัว ตัดกินก่อนนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ